สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับจุเบจุเบซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะเอาตัวละครผมมาลงดัน ซึ่งเป็นดันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จบซีรีส์นี้ไปนะครับ ก็ ตัวละครของผมจะมีความโดดเด่นตรงที่ ผมสามารถจบโจ๊กเอได้ โดยที่ตัวละครผมมี E แค่บวก7นะครับ ลง D บวก6แล้วก็ ไม่มีฉายา E 30% ไม่มี E แรงครับ E โคตรเบาแต่จบได้นะ แล้วก็ นะครับ อาจจะมีตัวหลังตายบ้างด้วยนะ อาจจะไม่ได้ตายทุกรอบแต่อาจจะมีตายบ้าง ก็มี special อยู่ที่ 1,000 เองนะครับ แล้วก็มี critical อยู่ที่ 50.6% critical damage 123%ซึ่ง critical เนี่ย หากตัวละครของเพื่อนๆนะครับ มี critical ตั้งแต่ 50.1% ขึ้นไป จะสามารถติดคี 100%ได้ครับ ด้วยดังนี้นะฮิตแรกเวลาเราลงดันเราจะติดคี 100%เรารู้กันอยู่แล้วฮิต2มันจะไม่คีฮิต3มันจะติดคี 100%คือฮิต1กับ3เนี่ยติดคีแน่นอน เพราะฉะนั้นเราสามารถทำ cri damage สูงๆได้เลย ขอแค่มี critical นะครับถึง 50.1 ขึ้นไปก่อน ก็จะเหมาะกับสายลงดันแล้วนะ เหมาะกับสายลงดันแล้ว โอเค โดยเซตที่ผมใช้ก็เป็นกองกอยนะครับ ในการใช้ E เพราะมันกว้างมาก แล้วผมจะลงดันจีนโดยที่ผมจะไม่กดขวด SP เลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาที่ผมทำได้มันจะช้าหรือไวนะ จริงๆเราควรกดบ้าง มันจะได้ไวทำรอบได้ใช่ไหม แต่อันนี้ผมจะลงแบบว่าประหยัดสายประหยัดเลย แบบบัตรก็บัตรฟรีนะ <laughs> ที่เขาแจกมา ทุกคลิปที่ผมทำมาคือบัตรฟรี ทุกวันนี้ที่ลงดันคือบัตรฟรีที่แจกโค้ดมาเก็บเอาไว้ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าผมจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะ เรามารอดูกัน ลงไปหนึ่ง ลงไปเนี่ยเห็นไหมฮิตที่3ติดจี เราได้ SP มาอยู่ที่ 7,000 ละ ทีนี้เราก็เดินลงมา โอ้ โห ลงนี้ผมไม่กด E หรอกทุกคน ถ้าผมรู้ว่า มันจะกดท่าเนี่ย โอ้ย ไม่เวเว้ย เสียเวลาจัดเลยอ่ะ โดนมันกระตบ เอ้ย โดนมันตลบเราอ่ะ ผมเคยเห็นคลิปคนเขาลงดีหนึ่งทีแล้วเขาก็กด E ไง ผมก็เลยลองทำบ้าง ได้อยู่ ให้มันได้อย่างนี้ดิ อันนี้เราพลาดนะครับ เราพลาดไปเกือบ10วิเลยกับด่านที่2ด่านนี้เราต้อง ลงดีให้ได้สักทีหนึ่งแล้วเรากดอี สวยสวย เหลือตัวหนึ่งไม่เป็นไร เหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยๆตามเก็บ เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวตามไม่ยาก เก็บไม่ยาก เหลือตัวเดียวเก็บไม่ยาก สวยอยู่ สวยอยู่ มา1 นาทีแล้วอ่ะ อันนี้คือเราเจออะไรนะ ผมจำไม่ได้ นินจาปะแต่ว่ายังไม่เยอะ นินจาตัวเดียว แต่ด่านต่อไปนินจาเป็นขโยงเลย เนี่ยเห็นไหมฮิตที่3ชิขึ้น critical อีกแล้ว ขึ้น critical ตลอด ถ้าดูทุกคลิปก็จะสังเกตได้เลยว่าฮิตที่3มันติดคินะครับ แล้วก็ผมจะทำการ โอ้ มันไม่ตายครับทุกคน เวรกรรมแล้ว มันเดินวนอยู่ข้างบนอ่ะ เขาบอกว่าให้เก็บของให้หมดก่อนใช่ไหม ถ้าเกิดเราฆ่ามอนไม่หมดทีเดียว ไม่งั้นมันจะค้างนะ เป็นทริคสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็เหลือ3ตัวผมว่าไม่แย่นะ โอ้ยโอ้ยแย่แล้วอย่างเงี้ย แย่แล้ว คิดซะว่าเก็บมานานะ คิดซะว่าเก็บมานา1 นาที 1 นาที 50 วิ จะช้าจะไวไม่รู้ แต่ด่านนี้แหละนินจาอย่างเยอะ ผมสแปม E รอเลย โอเค สวยงาม แต่ยังมีลุกขึ้นมาฆ่าเราอีกนะ ตึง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 ของขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเก็บไม่ทัน มา ไอตัวนี้ เก่งเหลือเกิน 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 โอ้ โอ้ แย่แล้ว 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 อือหือ ผมไม่น่างกเลยว่ะ ผมกด E แต่แรกก็จบแล้วเนี่ย โอ้ย เสียเกิดอีกแล้ว นี่ยังไม่ทันเจอบอสเลยเสียเกิด อ้าว คุณนึกว่าเกมกากจะค้างอีกแล้ว เดี๋ยวต้องพูดเบาๆนะครับ เดี๋ยวเขาไม่ค่าสนับสนุนเรา ผมต้องทำยังไงอ่ะ ผมมาถึงผม E ได้เลยเปล่าวะ ผมไม่รู้อ่ะ 1 2 3 ปะฉลามขึ้นบก 4 5 6 จิ้งจกยัดไส้ เรียบร้อยครับ เราโดนยัดไส้ของจริง โอ้ย รอด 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 ขอ SP หน่อย อ๋อ เรียบร้อยครับทุกคน อุ้ย ดูดิ ผมเชื่อว่าผมใช้สูตรเดียวกับโจ๊กเกอร์ได้ เออ นี่แหละ สูตรเดียวกับโจ๊กเกอร์ โห แล้วโคตรแรงอ่ะ เกือบม่องอ่ะ โอ้ผมตายแก3 นาที 20 วิกลับตายไป2รอบ ไม่ดีนะ ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราเสียหัวใจตั้ง5ดวงเนี่ย แต่ยังดีนะเราได้กันแต่ เอ้ย ได้ใบบวกมา1ใบ เดี๋ยวเรามารอดูโจ๊กกันว่าเราจะได้เอสไหม อย่างน้อยถ้าได้เอสก็ได้แบบปลอบใจค่าหัวใจอยู่นะ ก็ถือว่าเหมือนมาหาใบบวกได้นะ มาหาใบบวกได้ เจ้าจากเวลาแล้วผมว่าถ้าจะลงซับเวย์ผมมาลงจีนดีกว่า ถ้าดูจากเวลาแล้วนะ มันต้องเดินเข้ามาข้างหลัง อ๋อ กดอี โอเค เราได้โจ๊กเอสอีกแล้วนะ ลงทั้งหมด5รอบได้โจ๊กเอสมา4รอบ อีกรอบหนึ่งได้แค่ A เพราะว่าโจ๊กมันดันคิว ถ้าเกิดโจ๊กไม่คิวหลบนะ เอส5รอบเลย โอเค ก็เดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าว่า การที่เราลงดันแบบว่าไม่กด SP แล้วจบโจ๊กเอสได้เนี่ย ด้านไหนคุ้มบ้าง ดูจากเวลาที่ทำด้วยนะ ผมดูแล้วว่า เอาแบบรวมที่ผมตายด้วยนะ เอารวมที่ผมตายด้วย ผมมองว่า คือปกติคนเราก็จะลงดันมีโรงแรม ซับเวย์ แล้วก็ดันจีนใช่ไหม ซึ่ง จากตัวละครผมที่ลงมาว่ะ วันเนี้ย ในคลิปซีรีส์นี้ก็มีแค่จีนกับโรงแรมครับที่คุ้ม เพราะว่าจีนกับซับเวย์อ่ะ เราจบเวลาใกล้เคียงกันเลย จบเวลาใกล้เคียงกัน แต่ว่าจีนเนี่ย ของมันออก ของเปิดไพ่อ่ะ ออกขอบฟ้าค่อนข้างบ่อยเนาะ แล้วก็ใบบวกค่อนข้างเยอะกว่า เพราะว่ามอนมันเยอะกว่า มันมีโอกาสตกมากกว่านะ ทำให้แบบมีโอกาสดีขึ้น แต่ส่วนถ้าแบบว่าได้เงินแน่นอนก็คือโรงแรม ผมก็เป็นคนที่ชอบฟาร์มโรงแรม เพราะหนึ่งมันจบไวทำรอบจบโจ๊กเอสได้นะ แล้วก็ไม่ต้องเสียขวด SP หรืออะไรเลยด้วย แล้วก็ได้เงินแน่นอน ซึ่ง ตอนนี้เงิน M ภายในเกมราคาก็ลงเรื่อยๆใช่ไหม ผมก็ไม่ได้ถึงกับว่าซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าผมทำของมา เอาที่แบบว่าตัวเองเสียทิ้งได้นะครับ แล้วก็มีของไว้ลงดันบ้าง เอาไปเล่น PVP บ้างอะไรอย่างนี้ ส่วนใครที่อาจจะหาเกมแล้วลงเงิน เพื่อ แบบว่าหาเงินคืนกลับมาใช่ไหม แบบว่าเป็นการเหมือนการลงทุน แล้วเป็น Active Income โดยการที่เราเล่นเอง ก็สามารถใช้ชุดแบบผมได้นะ โดยผมก็จะหาเซตกองกอยถาวรมาใส่เลย เพราะว่าผมอยากได้ไอ้ลูกแก้ววนรอบตัว แค่นั้น ใครที่ไม่ได้ ต้องการลูกแก้ววนรอบตัวอยากได้มีแสงรอบตัวก็ไปเช่า7วันเอาได้นะครับแต่ก็อาจจะหมดในสักวันนะเพราะเป็นของที่แบบฟาร์มดีมาก ส่วนของส่วนข้างหน้าผมก็คงแล้วแต่เพื่อนๆครับอยากได้อะไรนะอยากใส่อะไรโดยผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องมีถุงมือปลาทูน่าครับอันนี้นะแล้วก็หน้าฉลามจะทำให้เราทำ SP ได้เยอะเพราะว่าหน้าฉลามอย่างเดียวก็บวกมา 1,600 แล้ว ก็ทำให้ถึงหมื่นได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องไปใส่ลูกแก้วสีน้ำเงินอะไรอย่างนี้ให้เสีย damage โดยผมก็จะเลือกใส่เป็น ฉลาม3ส่วนเพื่อเอา critical 5% แล้วก็มีเพื่อ unique ชิโนบิเราจะใส่เป็นแบบชิโนบิหรือลิงก็ได้นะ ส่วนเซตอื่นที่เป็น unique ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเซต E อ่ะที่เป็น unique ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนบวก critical damage 5% บ้าง แล้วก็ ผมก็เลือก ใส่หลัง Genocide ของผสมเก่า เพราะว่ามันได้ critical เยอะมากแล้วก็ critical damage ก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็ส่วนหัวเนี่ยถ้าใครไม่ได้เน้นความสวยนะครับ ก็ใส่แนะนำให้ใส่เป็นหัวของ Overlord แต่ผมอยากได้ความสวยงามด้วยผมเลยใส่ของ Galaxy นะครับของผสมใหม่นั่นเองก็จะออกมาเป็นสภาพประมาณนี้เลย ชิโนบิเป็นผมเสื้อกางเกงหน้าฉลามเท้าฉลามแหวนฉลาม แล้วเพราะว่าแหวนฉลามเนี่ยมันได้ SP ด้วยผมก็เลยชอบนะ แล้วก็มันได้เป็นเซตเลยแล้วก็ต่อมา ถุงมือทูน่า แล้วก็ประดับเครื่องประดับผสมใหม่หลังผสมเก่า พอถอดออกมา มันก็เท่อยู่โดยที่แบบว่าไม่ต้องโคลนเลยนี่ยืนเมืองเท่ๆได้ไม่ต้องโคลนแค่ไม่มีแสงรอบตัวเพราะว่าผมไปใส่ ลูกแก้วขาวไว้นะถ้าหากใครแบบว่าอยากให้มันสวยทั้งแบบ2อย่างนี้นะเราก็แค่ ใส่ลูกแก้ว อย่างนี้ผมใส่ลูกแก้วบวก10ไปทั้งหมด1 2 3 4 5ลูกใช่ไหมผมเราก็อาจจะใส่ไป4ลูกตรงนี้ปุ๊บ4ลูกแล้วนะที่คือเวลาใส่ลูกแก้วเซต6ชุด6ส่วนเผื่อใครไม่เคยใส่นะครับมันจะเลือกส่วนที่เราต้องการใส่ได้ว่าเราจะเอาลูกแก้วไปใส่ส่วนไหนนะแล้วก็เลือกไปใส่เป็นส่วนเสื้อ กางเกง ถุงมือรองเท้าแล้วเราก็ ซื้อบวก10เพิ่มมาอีก1ลูก2ลูก3ลูก4ลูกอ่ะประมาณ4ลูกแล้วก็มาใส่1 2 3 4ส่วนนี้ที่ส่วนหน้าแล้วที่เหลือเราก็ใส่เป็นลูกแก้วขาวบวก7บวก8แล้วแต่งบของเรา ได้มันก็จะสวยอย่างนี้แต่ว่าอาจจะไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่อยากโคลนนี่แล้วก็ถอดถุงมือออก เราก็ไม่ต้องใส่ลูกแก้วเหลืองบวก10ไป1ลูกก็จะครบจำนวนที่ผมใส่เลยนะ ก็1 2 3 4 4ส่วน4ลูกและ5ลูก6ลูก ก็คือจริงๆไอ้บวก9เนี่ยจริงๆมันต้องเป็นบวก10แต่ผมพอใจกับ critical ผมแล้วไงผมก็เลยลดงบเหลือบวก9อันนี้ก็อีกลูกหนึ่ง คือมันทั้งหมดจะประมาณกี่ลูกวะ 7 ลูกพอดี 7 ลูกก็ใส่ 1 ใส่ DE ส่วนเสื้อ กางเกงถุงมือรองเท้า แล้วก็ไปใส่เสื้อกางเกงรองเท้าที่ส่วน normal ได้เหมือนกันบวก10อะเราก็จะมีแสงทั้งสองฝั่งเลย แล้วเราก็ยืนเท่ๆในเมืองก็น่ารักดี แล้วก็ไม่ไอ้นี่ด้วย ส่วนใครอยากใส่เป็นลิงก็ได้ ใส่เป็น magic ก็ได้นะ magician อะไรเงี้ยก็ได้ แต่ต้องไปดู status unique ก่อนนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าอันไหนบวกอะไรบ้าง ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ จุเบจุเบ